ไทไหล ไม่เป็นไรเพราะยังมีเธอ
เอ้ามัด วางเปล่า
มีอะไรเหรอ
คือ
อะไรเหรอ
อ๋อ เปล่าไม่มีอะไร เส้นกระตุกอะ พับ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 
เส้นกระตุก โรคอะไรของเธอ
เออ มัด ถามจริง แกจะทำอะไรอ่ะ
ก็กำลังจะซ้อม
เออ งานนี้แกจะเอาแน่เหรอ
ทำไม อย่างฉันเป็นนางสีดาไม่ได้เหรอไง
เปล่าเปล่าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่ แกก็รู้ไม่ใช่หรอ ว่าไอ้บทนางสีดามันมีอาถรรพ์
แกกลัวฉันจะเป็นอะไรแบบนุชหรือไง
ฉันเป็นห่วง หนูเขาเป็นห่วงเขาฝากฉันมาดูแลแก
แกไปเยี่ยมนุชมาเหรอ
ใช่
โยม แกต้องการอะไรกันแน่
หมายความว่าไง
ปีที่แล้วแกทิ้งพวกเราไป แกบอกว่าแกเลิกสนใจวิชานาฏศิลป์แล้ว แกปล่อยให้ฉันกับนุชมาอยู่ชมรมนี้กันสองคน ทั้งๆที่เราสัญญาว่าจะมาด้วยกัน แล้วดูตอนนี้สิ แกกลับมายุ่งวุ่นวายกับพวกเราอีกครั้ง แกทำแบบนี้ไปทำไม แกต้องการอะไร
มัด ฉันขอโทษ
คุณโยม เดี๋ยวก่อนครับ เฮ้ย หายไปไหนของเขาแล้วเนี่ย
จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อนจอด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  พับ
โอ้คุณเล่ คุณคิมกับคุณฉีก็มาด้วย มาทำอะไรกันเหรอครับ
ฉันต้องถามคุณมากกว่าหรือเปล่าว่าคุณเนี่ยมาทำอะไร
สงสัยคุณผี pob จะมาน่ะ
ไม่ต้องบอกก็รู้นะอาการแปลกๆแบบเนี้ย
สรุปว่าเราก็ไม่สามารถสืบอะไรจากหนังสือบันทึกเล่มนี้แล้วอะ
นั่นดี แล้วทำไมนัทจะต้องเผาหนังสือเล่มนี้ทิ้งด้วย
เหมือนกับว่านัทเขากลัวอะไรสักอย่าง ถามอะไรก็ไม่ตอบเงียบอย่างเดียวเลย
ทำแบบเนี้ย แถวบ้านผมเรียกว่า ทำลายหลักฐาน
ทำลายหลักฐานเหรอ
ใช่ครับ ทำลายหลักฐาน
เฮ้ย เรื่องนี้พวกเราทำไงต่อดีอะ
เราก็ต้องหาหลักฐานใหม่ไง
เฮ้ย สองคนนั้นเขารู้จักจริงๆด้วยอ่ะ
นั่นน่ะดิพี่ว่านะมันต้องมีอะไรแปลกๆจริงๆด้วยล่ะ
คุณ ทำอะไรของคุณเนี่ย
คุณมาซ่อนสิเขาก็เห็นหรอก
ผมต้องซ่อนทำไมผมเป็นผี
จริงด้วย
เออว่าแต่วันนี้ไปไหนมา
ก็ไปมหาลัยมาดิ แล้วแกไปไหนมาโยม
อืม
ไปเยี่ยมนุชมา
นุชเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีอ่ะแต่ว่าแขนกับขาก็ยังเจ็บอยู่
คืองี้โยม ที่พวกเรากลับช้าเนี่ย ก็เพราะว่าพวกเรา ไปแอบสะกดรอยตาม ผู้หญิงที่ชื่อนัทอยู่ที่มหาวิทยาลัยน่ะ
นัทที่อยู่ชมรมนักข่าวเหรอ
อ๋อ ใช่ใช่ แล้วพวกเราเจออะไรรู้ไหม
อะไร
คือ พวกเราอะ แอบไปเห็นนันนารีกับมัตติกา เจอกันที่ห้องชมรมนาฏศิลป์
จริงเหรอคะ
จริง แล้วพี่ก็คิดว่าเขาสองคนนั้นน่ะ ต้องปิดบังอะไรพวกเราสักอย่าง ไม่อย่างนั้นน่ะ เขาจะทำตัวหลบๆซ่อนๆมาแอบเจอกันตอนกลางคืนทำไมอ่ะ
คนหนึ่งอยู่ชมรมนักข่าว ทำหน้าที่คอยกระจายข้อมูลข่าวสาร ส่วนอีกคนก็อยู่ชมรมนาฏศิลป์ เป็นนางเอกตัวสำรอง ผมว่าเรื่องนี้มันยังไงยังไงอยู่นะครับ
ว่า
มีอะไรอีกนะ
มีอะไรนัด ฉันบอกแล้วไง ถ้าไม่จำเป็นอย่าเรียกฉันมา
ฉันเนี่ยนะเรียกเธอ เธอต่างหากล่ะที่เรียกฉัน
และนี่อะไร
และนี่อะไร
นึกแล้วไม่มีผิด
โยม
พวกเธอ กระดาษนั้นน่ะ ฝีมือพวกเราเองอะนึกแล้วไม่มีผิดเลย กระดาษนั้นน่ะ ฝีมือพวกเราเองอะ
เล เธอต้องการอะไร
ก็อยากรู้ไง ว่าพวกเธอสองคนเนี่ย มีความลับอะไรปกปิดกันแน่
ความลับ ความลับอะไร
คงไม่ใช่เรื่องผีนางสีดาใช่ไหมจ๊ะสาว
หรือไม่ก็อุบัติเหตุของนุสรา
พูดอะไรกันอะนี่ ถ้าไม่มีหลักฐานก็อย่ามาปรักปรำกันมั่วซั่ว ไปกันเถอะนัด คนพวกเนี้ยก็มีแต่ข้อสันนิษฐานลมๆแล้งๆ
ยายผู้ร้ายปากแข็งเอ้ย
จริงอย่างที่เขาว่านะ พวกเราไม่มีหลักฐานอะไรเลย มีแต่ข้อสันนิษฐานของพวกเรากันเอง
มัด เธอทำจริงๆหรอ
นี่สรุปว่าสองคนนั้นน่ะหลอกลวงทุกคนมาตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ นัทนรีเนี่ย อาศัยการเป็นสมาชิกของชมรมนักข่าว สร้างเรื่องนางสีดาขึ้นมา แล้วก็แพร่กระจายข่าวทั่วมหาลัยเลย
ส่วนเรื่องของรุ่นพี่สุริยาอะไรนั่นน่ะ ก็เป็นเพียงแค่นิทานที่อยู่ในสมุดบันทึกที่ถูกแต่งขึ้นมาอย่างนั้นนะสิ
น่าจะใช่นะคะ แล้วพอกระแสความน่ากลัวเริ่มแรงขึ้นเนี่ย มาติกา ก็อาศัยจังหวะทำร้ายนุสลา เพื่อจะได้เป็นนางสีดาคนใหม่
เดี๋ยวฉันต้องไปก่อนนะ อย่าคิดมากล่ะ
อาจารย์ตัดสินใจแล้วนะ จะให้นุสราเป็นนางสีดาในปีนี้ ส่วนมัติกาไม่ต้องเสียใจไปนะ ยังไงตั้งใจฝึกซ้อมให้ดี เพราะเธอคือนางสีดาคนที่สองรองจากนุสราเขา
แบบเนี้ยมันชั่วได้ใจจริงๆ แล้ววันนี้พวกเราทำไงต่อไปเนี่ยฮะ
โอ้ยคงจะทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะสุดท้ายอ่ะสิ่งที่พวกเราพูดก็เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐาน เราไม่มีหลักฐานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยสักอย่างเดียว
อยากได้หลักฐานใช่ไหมครับ ได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้
คุณมีเหรอ ไหนอะไหน
ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับใจเย็นๆก่อน ว่าแต่นี่คุณโยมหายไปไหนครับ